สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาตัด รีวายมิกนะ เบอร์1
เข้มสะใจเลยค่ะ มา เดี๋ยวมาดูงานข้างในกระสอบกันนะคะ อันนี้เข้ามาไม่บ่อยนะคะ กระสอบลูกนี้ที่รีวิวลูกค้าเอาแล้วนะคะ อันนี้ขออนุญาตลูกค้าตัดรีวิวค่ะ แน่นนิดนึงนะคะ
แน่นนะ
100 ตัวนะคะ กระสอบ 100 ตัว แค่ดูจากภายนอกก็แบบซีดแล้วอ่ะ
โอ้โห
เข้มมาก
อ๋อเดี๋ยวให้ดูทีละตัวอ่ะ มา
อ่ะ ต้องนั่งสินะ โอ้โห
โอ้โหนี่
แบล็คมากเลยอ่ะ
30ยาว30 517ครับ36 51
โอ้โห
อะไรวะ513
นี่แบบว่าหน้าร้านก็ยุ่งนะ แต่ก็อยากจะรีวิวนะ
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นนะ อ่ะ
นี่
สวยค่ะ สวย อ่ะ นี่นะคะ ดูกันเลย เข้มจริงๆเลยค่ะ
สภาพคืองานแบบ
หัวจริงๆค่ะ
กิฟ
คลิปมาก ใหม่ยันตูดอ่ะ
นี่
โอ้โห ปลายขาก็สวยอ่ะ นะคะ
นะ deadstock
งาน deadstock นะคะ
514ป้ายไม่ติดเลย
โอ้โห ดูดิ
deadstock อะ
โอ้ย
511ครับ511
นี่ก็ deadstock
โอนพับเลยนี่ deadstock เอว31 525ไซส์แบบดีมากนะ31ยาว32ปลายส้ม517ปลายส้ม
โอ้เข้มมากเลยเนาะ
งาน US นะ US โอ้นี่รุ่นไหนนี่ มีว่า
งาน deadstock ด้วย
คาโก้เหรอ ไม่ใช่มีกระเป๋าหน้านะ เป็น deadstock นะเห็นปะ
อาจจะต้องเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า
ลูกค้าก็รีบ
ลูกค้าก็รีบ ลูกน้องงานก็เยอะ
525
อืม
เด็กเข้มมาก
สวยมากเลยอ่ะ
5
อ่ะ
512เคยนี้แดงๆเนาะ 520
มีหลายตัวเรียกต้อง
เอ้า
Deadstock มาอีกแล้วโอ้ยสีฟอกขาวบอกเล็ก
เดสก์ท็อปนะ
ขาวขาว หายากนะ
ขาวก็ขาวสะอาดนะ
ใหม่มากอ่ะ
สะอาด ป้ายเป็นตัว501นะมี501เอว36 กระดุม
เข้มมากเลยเนาะ
เข้มนะ
โอ้ ดูดิ ใหม่ตั้งแต่ตูดยันปลายขาเลยอ่ะ
510 510กระบอกเล็ก541 38 505หมึกแดง
อืม
508
สีสวยมากเลยอ่ะ
จะเป็นสีแต่ว่ามันก็นะ
ใหม่ใหม่
สภาพใหม่ เส้น
ซิปมากเลยนี่
นี่
สวย
กระสอบ100 ตัวนะครับดำก็ดำสนิทจริงๆนะ ดำ
ใช่ ดูดิ โคตรเข้มอ่ะ deadstock มาอีกแล้วนะคะ deadstock มาอีกแล้ว
ดีนิเส้นนะดีนิเส้น by from Levi
Levi's Denizen นะคะ from Levi's งาน deadstock นะคะ คือบางตัว
เดสก์ท็อป โอ้ย
อ๋อ นี่ deadstock ค่ะ ดูตรงขากางเกงนี่ยังติด
ครับ
ค่ะ
นี่ไง
นี่ก็ deadstock อีกแล้ว ป๊าด
ป้ายหน้า ดำก็ดำจริงๆ511
โอ้ยงานเดิม
อันนี้เป็นสไตล์นะ สไตล์เข้ามานะ
งานเดิม
ขาดเดิมๆ
โน่นโน่นโน่นที่พี่หมีมาอีกแล้ว deadstock
505เนี่ยไซส์ดีมาก30ยาว30
อืม
19ไซส์ดีครับ34ยาว32 511
เอาข้างล่างอามกวาดออกไปอีกให้พี่แก้ม พี่แก้มจะได้
นี่คือผ้าใหม่นะ
พี่แก้มจะได้รีบ
สีดำ
จ้ะ
สีดำก็ดำยิง505 511ขาว
โอ้ย511สีขาว
ขาวจั๊ว30ชมพู
โอ้แจ่มมากเลย
เดี๋ยว 34 510เดี๋ยว32กระบอกเล็ก สีขาวขาวจั่วเลยนะ ดำ ป้ายหนัง
คือผ้าแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะพี่
ตัวนี้
ไปรีดก็พอแล้วนะ
ใช่ใช่
พรีเมียม
จะได้ผ่านรุ่นนี้
ไปรีดก็พอแล้วนอน dead stock มาอีกแล้ว 505
เดี๋ยวซับแล้วโอ้โห
ครับ
ดู
505เลย
ป้าย
ใหม่มากเลยอ่ะ
สีขาว คลีน แปด ไหนนะ แทบไม่มีตัวเสีย ไม่มี
ใช้
ใช้ดีเลย
ใช่ใช่ไซส์ดีมากเลยอ่ะ
นี่เป็นสไตล์
สไตล์
เข้ม เข้มเกิน
ดำก็ดำสนิท
ดำเข้ม
มากๆ เข้มมาก
เอว36 505เอว 32ยาว 32
โอเค อ่ะพี่หมีคะปุ๊กขอป้ายวางให้บูดูหน่อยค่ะ ค่ะ
ป้าย
มันไม่เป็นไร โอเค ข้างบนน่ะ
เลือกได้สีขาว
อ่ะ
หมดมาดูครับ
เดี๋ยวเรามาประกอบป้ายกันนะคะ แป๊บหนึ่ง
เอาถุงมาโลด
นั่นไง เห็นไหม นี่นะพี่ Mix Levi กระสอบ 100 ตัวนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ งานเป็นยังไงนะคะ แจ่มทั้งนั้น ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ